เอา ปลูกฮอดไสแล้ว ปลูกแท้แม่ เอา ผู้ใดมาแต่ไสอีกนี่ ผู้ใดมาแต่ไสอีกนี่
สวัสดี
ครับ สวัสดีครับ เอา ปลูก เอา ครับ
ไปหาปลามาให้บักนี่
เออ
ยืมเงินมา 100 ได้ปลามาตัวละโลเท่านี้แหละ ตัวเท่านี้แหละ
อ๋อ ตัว
ปลายัง
เออ ตัวนี้แหละ
ปลายัง
ปลาค่อ
ปลาค่อ เอา เอา มึงจะฟ้าวปลาเดี๋ยวปลูกบักสาคูก่อนนี่
สาคูครับ สาคู
เออ สาคูนี่ เอา
สาคูครับ เอาลง เอาลงดินครับ ลงดิน
ลงดิน เอา
เอาลงดิน ลง อ้าว ให้สวยๆ ให้งาม
ๆ ลงเถื่อละเง้า ครับ หว่านบ่ครับ บ่หว่านหัวอาหารปลามันสิมาบ่ครับ
ผมว่าไปเอาสาผมก็ได้ มันไม้หลาย
มันคือฮู้สาได้ไม้หน่อย
เนี่ย
โอ้ย วันนี้กูมีแต่คนฮู้แต่ว่าบัดนี้ โอ้ย
โอ้ แปลว่ามาเอา
เออ มีแต่คนฮู้ว่าปลาหน่อยปลาหลายอีกสากูบัดนี้ แหม มีแต่คนฮู้ว่าปลาหน่อยปลาหลาย โอ้ย มีแต่คนเคยมาเอาบัดนี้
มาเอา
โอ้ ส่ำนี้ซะแล้ว ส่ำนี้ละ โอ้ย จบการไลฟ์สดส่ำนี้ละ ปิดก่อน โอ้ ตาย ตาย ตาย
เอาสิ ให้ฝนตกก่อนจะมาขุดให้เพิ่น
ขุดหยัง
โอ้ย ขุดหยัง ปลูกเนี่ย มันก็อยู่เบิด
ปลูกกล้วยไง
ปลูกสาคู
โอ้ สาคู